จ๊ะเอ๋ วันนี้เรามาพบกันในวิชาสังคมศึกษากันอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดทบทวนในชุดที่ 3 กันแล้วนะ เราผ่านมาแล้ว 2 ชุดใช่ไหมคะ เด็กๆคงได้คะแนนดีๆกันนะ เพราะถ้าเด็กๆฟังดีๆ คุณครูจะอธิบายอยู่ในแต่ละข้อให้แล้วนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเด็กๆต้องเตรียมอะไรคะ สมุดเล่มเดิมที่เราใช้ทำแบบทดสอบใช่ไหมคะ อย่าลืมเขียนชื่อตัวเอง เขียนชื่อวิชา และจำนวนข้อให้ถูกต้องนะ ไม่อย่างนั้นคุณครูเอาคะแนนไปใส่ให้ใครก็ไม่รู้นะจ๊ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาดูในข้อที่ 1 กันเลย พร้อมไหมคะ เอาละค่ะ ข้อที่ 1 เมื่อเพื่อนแสดงความคิดเห็น นักเรียนควรทำอย่างไร เด็กๆ เวลาเพื่อนมาคุยกับเด็กๆ หรืออธิบายอะไรให้เด็กๆฟัง เด็กๆต้องทำยังไงคะ กอไก่ไม่สนใจฟัง ขอไข่ตั้งใจฟัง คอควายไม่รับฟังและเดินหนีไปเลย เด็กๆควรทำยังไงดี ข้อ 2 การยอมรับความสามารถของครูทำให้นักเรียนมีลักษณะอย่างไร การยอมรับความสามารถของครูทำให้เด็กๆเชื่อฟังคุณครูในเวลาสอน หรือเวลาอบรม เพราะฉะนั้นเด็กๆจะมีลักษณะอย่างไรคะ กอไก่ก้าวร้าวคุณครู อุ๊ยนิสัยดีไหมเอ่ย ขอไข่ขาดความกตัญญู คอควายอ่อนน้อมถ่อมตน ข้อไหนดูดีที่สุดเอ่ย ข้อ 3 ข้อใดเป็นทรัพย์สินที่เคลื่อนที่ได้ทั้งหมด เคลื่อนที่ได้คือยก หยิบ จับ ขยับพื้นที่ โยกย้ายไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อไหนคือเคลื่อนที่ได้ทั้งหมด กอไก่ บ้าน ที่ดิน ดินสอ คิดดีๆนะ บ้านยกได้หรือเปล่า ขอไข่ ปากกา ดินสอ เสื้อผ้า เอ๊ะ มันหยิบ มันยกได้หมดไหมของพวกนี้ คอควาย ที่ดิน ทีวี วิทยุ คิดดีๆนะคะ อะไรบ้างที่ยกไม่ได้ แล้วนักเรียนจะเลือกข้อไหนดี ข้อ 4 นักเรียนควรปฏิบัติต่อเพื่อนที่นับถือศาสนาแตกต่างจากตนเองอย่างไร การนับถือศาสนาที่ไม่เหมือนกันผิดไหมคะ ไม่ผิดเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีกอไก่เลิกคบกับเพื่อนคนนั้นไปเลย ได้ไหมเอ่ย ขอไข่ยอมรับในความแตกต่าง คอควายบังคับเพื่อนให้มานับถือศาสนาเหมือนตัวเราเอง ข้อ 5 ทำไมต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม การปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมทำให้มีสิ่งดีๆต่างๆในสังคมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแล้วสังคมจะเป็นอย่างไร กอไก่เพื่อความสงบสุข ขอไข่เพื่อความเป็นระเบียบ คอควายถูกทุกข้อหมายถึงถูกทั้งกอไก่และขอไข่เลย ข้อ 6 หน้าที่ที่สำคัญของนักเรียนคือข้อใด ข้อนี้ไม่ยากนะคะ กอไก่ศึกษาหาความรู้ ขอไข่อยู่บ้านเฉยๆ คอควายเล่นเกมจากโทรศัพท์มือถือ เอ้า ข้อไหนคือหน้าที่ของตัวเราเอง ข้อ 7 ข้อใดเป็นเสรีภาพของนักเรียน เสรีภาพก็คือการที่เราจะทำอะไรก็ได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นข้อใดเป็นเสรีภาพ กอไก่ข่มขู่เพื่อนได้ ขอไข่การเลือกซื้อขนม คอควายทรัพย์สินของเพื่อน อะไรล่ะที่ทำแล้วไม่ผิดกฎหมาย ข้อ 8 เมื่อนักเรียนรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น ไม่ควรปฏิบัติตามข้อใด เป็นสิ่งที่เราทำทุกวันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงดีที่ไม่ควรทำ กอไก่พูดคุยเสียงดังเวลาทานอาหาร ขอไข่เคี้ยวอาหารเสียงดัง คอควายถูกทุกข้อ ข้อ 9 ใครไม่ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน กฎของโรงเรียนเด็กๆต้องรู้จักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใครล่ะที่ไม่ทำกอไก่แดงเข้าแถวซื้ออาหาร แดงทำไหมเอ่ย ขอไข่ส้มทิ้งขยะหน้าอาคารเรียน เอ๊ะใช่ไหม คอควายขาวแต่งกายถูกระเบียบของโรงเรียน ข้อ 10 ข้อสุดท้ายแล้วจ้า เอาละเราคิดดีๆนะ ข้อนี้อาจจะยากเล็กน้อย เพราะเหตุใดเราจึงไม่มีสิทธิและเสรีภาพในทรัพย์สินของผู้อื่นนะคะ ของคนอื่นนะกอไก่ทรัพย์สินเป็นสิ่งที่ดีหายาก ขอไข่ทรัพย์สินเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ คอควายทรัพย์สินที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย เอาละค่ะ เด็กๆทำครบแล้วนะ 10 ข้อ เพราะฉะนั้นอย่าลืมส่งคุณครูทำแบบฝึกหัดส่งทุกวันด้วยนะ จะน่ารักที่สุดเลย